เมื่อสร้างในส่วนของเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรม Dreamweaver นั้นจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่สำหรับเก็บข้อมูลที่เป็นของเว็บไซต์ทั้งหมดนะครับ โดยเราจะสามารถจัดการกับโครงสร้างโฟลเดอร์ใหม่ได้ โดยการสร้างหน้าเว็บเพจใหม่ขึ้นมานะครับ การเปลี่ยนชื่อไฟล์และก็โฟลเดอร์ รวมถึงการจัดข้อมูลภายในเว็บไซต์ได้ด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของการสร้างเว็บเพจใหม่ก่อนนะครับ ในที่เราจะสร้างเว็บเพจใหม่นะครับ ไว้ในโฟลเดอร์ที่ใช้ในการเก็บเว็บไซต์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Jewelry นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ site เนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ สอง วิธีนะครับ จะสร้างเว็บเพจใหม่นะครับ ในหน้าต่าง New Document นะครับ ซึ่งเลือกที่คำสั่งไฟล์นะครับ แล้วก็ให้เลือกที่ New ก็จะปรากฏหน้าต่าง New Document ขึ้นมาให้เรานะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีรายละเอียดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการสร้าง New Page ใหม่นะครับ โดยคลิกเลือกที่รายการในส่วนของ Blank Page นะครับ เพื่อที่จะเข้าเลือกหัวข้อของการสร้างเว็บเพจใหม่เป็นหน้าว่างหรือว่าเป็นพื้นที่ว่างสำหรับการใช้งานนะครับ จากนั้นนะครับในช่องของ Page Type ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Create ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่แล้วในส่วนนี้สำหรับหน้าเว็บที่สร้างขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะครับ จะไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์ที่เก็บเว็บไซต์ของเรานะครับ จนกว่าจะสั่งให้มีการบันทึกโดยใช้คำสั่งไฟล์ save นะครับ หรือว่าจะเลือกกด Preview ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมเลือกที่ไฟล์แล้วก็ Save นะครับ จากนั้นนะครับก็ตั้งชื่อให้กับไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ save ได้เลยนะครับ ก็จะปรากฏ index dot เอช ที เอ็ม แอล อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสร้างเว็บเพจใหม่ในส่วนของ Panel File เลยนะครับ ซึ่งทำได้นะครับ เป็นการสร้างเว็บเพจที่จะเก็บไว้ในเว็บไซต์ของเราเลย วิธีนี้จะรวดเร็วกว่าวิธีแรกนะครับ เพราะไม่ต้องเสียเวลาในการสร้าง และก็บันทึกไฟล์ทีละขั้นตอนนะครับ คลิกเมาส์นะครับ ทางด้านขวานะครับ ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บนะครับ จากนั้นก็ให้เลือกที่ New File ครับ เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมาให้เรานะครับ ทำการตั้งชื่อได้เลยนะครับ นามสกุลด้วยนะครับ จากนั้นก็คลิกที่พื้นที่ว่างนะครับนะครับ เพียงเท่านี้การสร้างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็การสร้างโดยวิธีที่สองนี้ครับ หน้าเว็บก็จะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราเก็บเว็บไซต์เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกำหนดตำแหน่งสำหรับการเก็บไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะกลับไปที่ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เมื่อสักครู่เราได้เห็นรายละเอียดที่มีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่ New นะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าหน้าต่าง New Document จะมีประเภทของงานที่เราจะสร้างขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย ผมจะแนะนำทีละอย่างนะครับ ซึ่งจะให้เห็นถึงพื้นฐานเบื้องต้นนะครับสำหรับ Blank Page นะครับ จะเป็นการเลือกสร้างหน้าเว็บใหม่นะครับสำหรับการสร้างเว็บทั่วๆไป โดยสามารถกำหนดชนิดของหน้าเว็บที่เราจะสร้างได้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ Template ของ เอช ที เอ็ม แอล เองนะครับ Library Item แล้วก็ ซี เอส เอส ต่างๆ เหล่านี้ก็เลือกได้ ถ้าเป็นที่ในส่วนของ blank template นะครับ จะเป็นการเลือกสร้างหน้าเว็บแบบ Dynamic นะครับ ที่สนับสนุนการทำงานด้วยภาษาที่ใช้บนเว็บเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส พี นะครับ ColdFusion เจ เอส พี พี เอช พี เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Page From Template นะครับ จะเป็นการเลือกสร้างหน้า template เพื่อให้เราสร้างแล้วก็บันทึกเก็บเป็นต้นแบบในการเรียกใช้หน้าเว็บอื่นๆของเราได้อีกในครั้งต่อๆไปนะครับ แล้วก็ Page From Sample นะครับ ก็จะเป็นการรวบรวมเมนูการใช้งานต่างๆของ ซี เอส เอส Style Sheet นะครับ ในส่วนของ Frame Set นะครับ ก็เพื่อที่จะสะดวกในการใช้งานนั่นเองนะครับ ในหัวข้อของ ซี เอส เอส ก็จะได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ Other นะครับ ก็จะเป็นการเลือกสร้างเว็บที่สร้างจากภาษาอื่นนะครับ เช่นในส่วนของ Java นะครับ หรือว่า วี บี Script เป็นต้น รายละเอียดในส่วนนี้ก็เลือกรูปแบบให้เหมาะสมกับประเภทของงานนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการที่จะสร้างในส่วนของเพจขึ้นมาใหม่ก็คลิกที่ Blank Page นะครับ แล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล ครับ ตรงนี้ cancel ออกไปก่อนนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ในเว็บไซต์นะครับสำหรับเว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับจำเป็นที่จะต้องมีหลายๆโฟลเดอร์เพื่อที่จะแยกเก็บข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ก็เพียงแค่เลือกคลิกเมาส์ขวานะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เลือกที่ New Folder เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏในส่วนของโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อได้เลยนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อให้เป็น Home นะครับ แล้วก็คลิกที่พื้นที่ว่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ใหม่ที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ ก็ส่วนสำคัญก็คือถ้าต้องการที่จะให้โฟลเดอร์นั้นนะครับ อยู่ในส่วนไหนก็ให้คลิกที่โฟลเดอร์หลัก แล้วเราก็จะได้ในส่วนของโฟลเดอร์ย่อยมาเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์และก็โฟลเดอร์นะครับ เราควรจะเปลี่ยนชื่อไฟล์และก็โฟลเดอร์ที่อยู่ภายในเว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อที่จะให้สื่อความหมายให้ตรงกับเนื้อหาของเราได้ ก็จะมีวิธีการเปลี่ยนชื่อไฟล์ดังนี้นะครับ ก็คลิกที่ไฟล์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะครับ จากนั้นก็คลิกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะปรากฏการ rename ขึ้นมาให้เรา ก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับนะครับ คลิกพื้นที่ว่าง หรือไม่อีกวิธีหนึ่งนะครับ คลิกขวา แล้วก็ให้มาที่ edit นะครับ แล้วก็เลือกที่ rename นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ อีกวิธีหนึ่งถ้าใช้คีย์บอร์ดนะครับ ก็ใช้ปุ่ม เอฟ สอง นะครับ เห็นไหมครับ คลิกที่ไฟล์ที่เราต้องการก่อน แล้วก็กดปุ่ม เอฟ สอง ที่คีย์บอร์ดนะครับ จะเป็นการแก้ไขหรือว่าการ rename นะครับ ต่อไปครับ ถ้าเป็นโฟลเดอร์หรือว่าไฟล์ที่เราไม่ต้องการแล้วนะครับ อาจจะสร้างขึ้นมาเกินแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ วิธีการลบก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็เพียงแค่เลือกที่โฟลเดอร์แล้วก็กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เลือกตอบที่ yes ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการลบนะครับ ในที่นี้ผมจะลบ index สอง ออกไปด้วยนะครับ กด delete นะครับ แล้วก็ yes ต่อไปนะครับ การเปิดเว็บเพจใหม่เพื่อกำหนดรายละเอียดพื้นฐานนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราต้องการสร้างเว็บเพจใหม่ขึ้นมา เราสามารถเรียกไฟล์ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ โดยดับเบิลคลิกที่ไฟล์นั้นๆนะครับ ที่นี้เป็นต้นนะครับ สมมติปิดไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ ก็จะเป็นการเปิดขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ครับที่ผ่านไปนะครับ ก็จะเป็นเบื้องต้นสำหรับการจัดการกับรายละเอียดพื้นฐานต่างๆของหน้าเว็บเพจหรือว่าหน้าไซต์ของเรานะครับ ก็ลองนำเอาไปใช้งานกันดูก่อนนะครับ เพราะว่าเรื่องของการกำหนดโครงสร้างให้กับเว็บไซต์นั้นเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานที่ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับ จะช่วยให้เราแยกแยะในส่วนของไฟล์ แล้วก็รายละเอียดต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็เลือกนำมาใช้ได้อย่างสะดวกเลยนะครับ